สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้ว เดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Luna Rapin Tarot และ Gratitude Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และเจ็ดสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Strength พลังงานของใครคนหนึ่ง เป็นคนที่อีโก้มาก มีมาด มีฟอร์ม มีความหยิ่งผยอง หยิ่งทรนงในตัวเอง แต่พลังงานของไพ่ใบแรกนี้ ไพ่กำลังอยากจะบอกว่า คนคนนี้ เขายอมจำนน ยอมต่อจักรวาลนี้ ยอมที่จะ ลดลาวาศอก ยอมที่จะเข้าหาคุณ เจ้ากระต่าย ตัวเล็กตัวน้อย แต่ราชสีห์ตัวเนี้ย นึกภาพตามนะ ภาพเนี่ยเห็นแค่ใบหน้า ใบหน้าที่จะมาจ้องตากับเจ้ากระต่ายน้อยได้ แปลว่าเจ้าราชสีห์ตัวนี้ ต้องหมอบคลาน หรือว่าย่อตัวลง เพื่อให้ ได้กลับมาอยู่ในจุดที่สามารถ มองเห็นเจ้ากระต่ายได้อย่างชัดเจน มี infinity อยู่ตรงนี้ พลังงานของเจ้าราชสีห์คือพลังงานคนคนนี้ จะกลับมาเป็นรักไร้เงื่อนไขของคุณ กลับมายอมคุณ ยอมแล้วจริงๆ ยอมแล้วในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เคยดื้อดึง ที่เคยงัดข้อ ที่เคยพยองพองขนหรือมีอีโก้กับคุณ The Moon เพราะถ้าหากเขาไม่ยอม เขาเนี่ยจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่คิดถึงคุณอย่างมาก คิดถึงคุณอย่างทุกข์ทรมานจิตใจ โดยเฉพาะตอนกลางคืน คนคนนี้นอนไม่ได้ กระวนกระวายกระสับกระส่ายหัวใจ เขาทุกข์เครียด เขามีแต่ความเหงาเศร้าคิดถึงคุณ สถานการณ์ของคุณกับเขามีพลังงานการเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame เพราะพลังงานของไพ่ The Moon ยามค่ำคืนเมื่อดวงจันทร์ทำงาน เขาเหมือนไม่เป็นตัวเอง เขาอ่อนแอ เขาอ่อนไหว บางคืนเขาก็ร้องไห้ คิดถึงคุณโหยหาคุณอย่างมาก เขาไม่สามารถนะที่จะ อยู่กับการใช้ชีวิต ด้วยความทุกข์ทรมานเช่นนี้ได้ตลอดไป ความทุกข์ จะกดดันและบีบคั้นเขา ให้เขาหลุดออกจากสถานการณ์ที่ทุกข์ทรมานนี้ บางค่ำคืน เขาออกมาดูดวงจันทร์แล้วก็เห็นหน้าคุณลอยอยู่บนนั้น คนคนนี้เชื่อในเรื่องของโชคชะตา เชื่อในเรื่องการส่งพลังงานผ่านคำอธิษฐาน หรือการขอพรต่อจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่ได้ เขาจะบอกต่อดวงจันทร์ อธิษฐานขอพรในความรัก และขอให้ดวงจันทร์เป็นสื่อกลาง ส่งพลังงานความรักความคิดถึงคุณอย่างมากมาย ให้พลังงานนี้ส่งถึงคุณด้วย Six of Swords เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ ไม่ว่าในอดีตจะเกิดเรื่องราวใดระหว่างกันและกัน เวลานี้ตอนนี้ เขาอยากมีอนาคตมีวันข้างหน้าที่มีคุณเคียงข้างเดินทางร่วมกันไป และเป็นพลังงานที่จริงจังมากๆ เขาวางแผนคิดไปไกลถึงขั้นเป็นครอบครัว คิดไปถึงเรื่องการแต่งงาน มีลูกมีเต้ากับคุณ คนคนนี้ช้ามากๆในความสัมพันธ์ คิดพิจารณาหลายตลบ พลังงานเขาพายเรือไม่ได้ขี่ม้า กว่าจะตัดสินใจกว่าจะ take action อะไรแต่ละอย่าง คุณอาจต้องรอคอยแต่ละขั้นแต่ละตอน เนิ่นนานมากๆ หลายเดือนบางคนหลายปี Temperance แต่จงเชื่อมั่นเถิดว่าการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเรื่องจิตวิญญาณ การพัฒนาตัวเองในทุกอย่างทั้งภายนอกภายใน เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เขารู้สึกว่าเขาคู่ควรกับคุณเหมาะสมกับคุณ การเปลี่ยนแปลงของเขานำพาไปสู่จิตวิญญาณที่เติบโต นำพาไปสู่หนทาง ที่จะสามารถเข้าหาคุณเข้าใกล้คุณได้ เพราะพลังงานเช่นนี้ จึงจะมีแรงดึงดูด จึงจะมีระดับพลังงานที่ใกล้เคียงกันกับคุณ การเปลี่ยนแปลงของเขาจะส่งผลทำให้คุณมีความสุข เป็นผลอันดีต่อหัวใจของคุณ Seven of Cups ในอดีตคนคนนี้เคยมองว่าคุณเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก คุยกับคนโน้นคนนี้ ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนใดๆ แต่สถานการณ์วันนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว กลายเป็นตัวเขารู้สึกว่าตัวเขานั่นแหละ เป็นตัวเลือกในชีวิตของคุณ กลายเป็นตัวเขาที่ดีไม่พอ ไม่มั่นใจในตัวเองว่าคู่ควรแล้วหรือยัง ดีเพียงพอแล้วหรือไม่ เขาวาดฝันจินตนาการ เพ้อฝันถึงคุณมากมายหลายสิ่ง คิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานกันมีลูกมีเต้ากันแล้ว เขามีการเตรียมของเอาไว้ให้คุณด้วย คุณจะเป็นผู้รับ เมื่อคนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนัก เขาจะเป็นผู้ให้อย่างมากมาย และไม่มีข้อแม้ใดในการให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ Six of Wands คุณคือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เอาชนะหัวใจเขา เข้าไปนั่งกลางหัวใจเขา แม้ในอดีตคนคนนี้มีตัวเลือกมีทางเลือกมาก แต่วันนี้คุณคือคนเดียวเท่านั้น ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีใครจะมาสู้กับพลังงานที่ดีงามของคุณได้ คนเดียวที่ชนะใจเขาคือคุณ คนเดียวที่เขารักสุดหัวใจคือคุณ และเขาเองทุกข์มากกับการคิดถึงคุณ เขายอมและยอมลดอีโก้ ยอมวางอัตตาตัวตน ยอมลดทิฐิ อยากจะกลับมาเข้าหาคุณเพื่อเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่วางแผนการทุกอย่างอย่างดี เขาคิดทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนอย่างถ้วนถี่ในการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้ถ้าหาก take action เขาจะผิดหวังไม่ได้ แผนการของเขาเนี่ยแยบยลมากๆ คุณจะไม่สามารถปฏิเสธ การเข้าหาไม่สามารถปฏิเสธสำหรับโอกาสในความรักครั้งนี้ได้เลย เขาอาจจะเข้ามาแล้วมีแผนการ เพื่อจะทำให้คุณเนี่ยยอมแต่งงานกับเขา ตกไปเป็นของเขา ผูกพันผูกมัดกับเขาอย่างรวดเร็ว เขาคิดเช่นนี้ คิดที่จะจริงจังอย่างมาก จะไม่มีทาง ยอมปล่อยคุณให้เป็นของคนอื่น จะไม่มีวันยอมสูญเสียคุณไป Five of Wands คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขามีประเด็นปัญหากัน เคยทะเลาะขัดแย้งกัน มีคำพูดที่เสียดแทงจิตใจ มีคำพูดที่ทำให้น้อยใจ เหตุการณ์วันนั้นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดถึงวันนี้ เขารู้สึกแย่มากๆกับตัวเอง ที่มีคำพูด มีการกระทำที่ไม่ดีกับคุณ หรือมีการทะเลาะกันแล้ว เขาก็หายเงียบไปเลย ไม่มาเคลียร์ใจ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำพูดใด ไม่ขอโทษ ไม่อะไรทั้งนั้น ทำให้คุณเนี่ยทุกข์ทรมานใจมากๆ กับการห่างเหินห่างไกลหรือว่านิ่งเงียบไปของเขา วันนี้กลับกลายเป็นตัวเขา ที่สมองกับหัวใจตีกันหนักมาก ทุกข์ทรมานจิตใจ ถึงการตัดสินใจที่อยากจะเข้ามา อยากจะเข้าใกล้คุณ The Star คุณเนี่ยเหมือนผู้หญิงในฝัน เหมือนผู้ชายในฝัน เลิศเลอ perfect เหมือนคนที่หลุดออกมาจากจินตนาการ แล้วเขาเจอในชีวิตจริง ไม่คิดเลยว่าคนที่ถูกตาถูกใจ รูปกายภายนอกก็เป็นสเปคของเขาถูกใจทุกอย่าง นิสัยจิตใจภายใน เขายิ่งรู้สึกชื่นชอบ หลงรักหลงใคร่ คนคนนี้อยากปรับความเข้าใจ และจะกลับมาด้วยพลังงานใหม่ที่สมดุลและเข้ากับคุณได้ดี เขาเชื่อและยังมีความหวังเสมอ ว่าการกลับมาในความสัมพันธ์นี้ จะทำให้เขาสมหวังดังปรารถนา Three of Cups พลังงานของ Twin Flame ที่กำลังจะได้กลับมา reunion กลับมารวมตัวกัน กลับมาสานต่อและไปต่อในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้อยากเจอคุณ อยากใช้เวลาคุณภาพร่วมกันกับคุณ อยากแสดงออกในความรักที่สุดแสนโรแมนติกกับคุณ อยากพาคุณออกเดท พาคุณเดินทางท่องเที่ยว พาคุณไปเปิดตัว กับญาติพี่น้องครอบครัวของเขา สังคมของเขา และเขาจริงจังกับคุณ คิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานกับคุณ The Hangman คนคนนี้เขาทุกข์มากๆเลยนะ ในชีวิตที่ไม่มีคุณ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความเงียบเหงา เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ แม้มีพลังงานหรือใครรายล้อมรอบตัวเขา ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณของเขา ก็ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าถึงความรู้สึกในระดับลึกถึงจิตวิญญาณได้ คุณคือคนเดียวที่รู้จักเขาดีที่สุด คุณคือคนเดียวที่ทำให้เขาได้ทบทวนพิจารณา จนมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริง จนเขาสามารถตระหนักถึงข้อดีข้อเสียของตัวเขาเองได้ และทุกอย่างที่เขาทำกับคุณมีข้อเสียมากมาย มีทั้งการกระทำคำพูดที่ไม่น่ารัก ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ วันนี้กลายเป็นเขาที่เจ็บปวด ผู้กระทำผิด รู้สึกผิดคิดได้ และอยากแก้ไขสถานการณ์ความเจ็บปวดนี้ ให้เปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ Eight of Wands เขามาแน่ คนคนนี้เขาจะพุ่งทะยานความรักความสัมพันธ์กับคุณ จะเข้าหาแบบจู่โจม จะไล่ล่าคว้าหัวใจคุณให้ได้ และมีเป้าหมาย อันยิ่งใหญ่ยาวไกล นั่นคือการได้แต่งงาน ได้เคียงข้างอยู่กับคุณจนวันสุดท้ายของชีวิต Queen of Wands คุณมีเสน่ห์ มีพลังอำนาจต่อจิตวิญญาณของเขา คุณสวย คุณดูดี คุณเก่งรอบด้าน เขาชื่นชมคุณมากๆเลยคนคนนี้ เขาอยากให้คุณเป็นภรรยาเขาเคียงข้างเขา และเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่ง มีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณอยู่ได้อย่างดี คุณดูสบายดีมากในวันที่ไม่มีเขา สิ่งนี้แหละที่ทำให้เขายอม ยอมแล้ว ซึ่งความดื้อรั้นหรืออีโก้ใด เขาก็เหมือนเจ้าแมวน้อยตัวนี้ ยอมคืบคลานเข้าหา ยอมที่จะเชื่อฟัง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ขอเพียงแค่ได้อยู่เคียงข้างคุณ The Hierophant คุณกับเขาเป็นคู่แท้กัน ไพ่ใบนี้คือไพ่สังฆราช ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในความสัมพันธ์นี้ ต่อให้มีอุปสรรคหนักหนาสาหัส ต่อให้มีความห่างไกลหรือความขัดแย้งใด ทุกอย่างจะถูกแก้ไขและวนกลับมาเพื่อเคียงข้างครองคู่กัน เพราะนี่คือคำสั่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตา จักรวาลล็อกตัวคุณกับเขาเอาไว้แล้ว มีกุญแจน้อยๆอยู่ตรงเนี้ย นี่คือกุญแจที่ไขเข้าไปสู่ประตูหัวใจ ไขเข้าไปให้คุณสองคนได้รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ตลอดชีวิตของคุณจะไม่มีใครที่เห็นจิตวิญญาณของคุณและรู้จักคุณได้ดีเท่าเขา เขาเองก็เช่นกัน มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้จักเขาอย่างดี รู้จักเขาอย่างลึกซึ้งถึงระดับจิตวิญญาณ นี่คือพลังงานของคู่ทวินเฟลม คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่มีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจำเป็นต้องให้บททดสอบที่ยากลำบาก เพื่อให้คุณสองคนเติบโตทางจิตวิญญาณ ความทุกข์ทรมาน บททดสอบอันยากลำบากจะผลักดันให้คุณสองคน มีการพัฒนาตัวเอง มีการปรับเปลี่ยนจิตวิญญาณในระดับพลังงานที่เป็นเด็ก ให้เติบโตให้ตื่นรู้ได้ ไพ่สังฆราชเนี่ย แม่หมอจะบอกเสมอเลยว่า สิ่งแรกที่ต้องยินดีนะ ว่าคุณมีคู่แท้อย่างแน่นอน จะได้เคียงข้างเป็นความรักสุดท้าย เป็นคู่คนสุดท้ายของชีวิต แต่ให้ยอมรับในสิ่งที่โชคชะตากำหนด เพราะคู่คนนี้กว่าจะได้ครองคู่ยากลำบากเหลือเกิน ต้องผ่านพ้นอุปสรรคและบททดสอบ นานาประการ ต้องรอคอยกันเนิ่นนาน กว่าจะได้ลงเอยลงตัว อายุก็มากแล้ว บางคนเลขสี่ เลขห้า หรือบางคนเลขหกก็เป็นได้ Eight of Pentacles ถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะต้อง take action ในความสัมพันธ์นี้ และคนคนนี้มุ่งมั่นตั้งใจมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตระเตรียมเอาไว้เพื่อคุณ คุณจะถูกรักอย่างมากมายที่สุด คนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณ พร้อมกับเงื่อนไขหรือข้อเสนอบางอย่าง ที่เป็นผลดีกับคุณอย่างมาก คุณอาจได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เคยเป็นมา สิ่งใดที่เคยเป็นปัญหาเป็นความติดขัดในชีวิตคุณ คนคนนี้จะเข้ามาแล้วช่วยแก้ไข เขาจะเข้ามาเยียวยา ความเจ็บปวดในหัวใจที่เขาเคยทำกับคุณ และทุกความเจ็บปวดในชีวิตคุณ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ ความยากลำบาก หรือความทุกข์ใดในชีวิต King of Pentacles คนคนนี้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมาก เขาจึงสามารถที่จะดูแลคุณได้อย่างดี ปกป้องคุณจากความทุกข์ ความเครียดในเรื่องการเงิน ในเรื่องภาระหนี้สิน มีเกณฑ์อย่างมากที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คนนี้เป็นสายเปย์ และเขาเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีมรดกมากมาย มากกว่าที่คุณเห็น มากกว่าที่คุณรู้ หัวใจของเขา จิตวิญญาณของเขา หนักแน่น ซื่อสัตย์ ซื่อตรงในรัก เมื่อเขารักคุณแล้ว เขาคาดหวังปรารถนาให้คุณเป็นรักแท้ เป็นรักสุดท้ายในชีวิตของเขา แต่ไพ่ราชาเหรียญเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเหรียญ หมายถึงความล่าช้า ความเนิ่นนานอย่างมาก กว่าจะตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ละขั้นแต่ละตอน แต่พลังงานหลังจากที่ช้ามากๆแล้วก่อนหน้านี้ เมื่อเขา take action ทุกอย่างจะรวดเร็ว เพราะเขาดูคุณมาเนิ่นนาน จนมั่นใจและแน่ใจแล้ว ว่าคุณคือคนที่ใช่ ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้ง ความต้องการในการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ Nine of Swords โอ้ พลังงานไพ่เล่าเรื่องได้ต่อเนื่องเหลือเกิน ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาหยุดนิ่งได้อีกแล้ว คนที่นิ่งเงียบนิ่งเฉยมาเนิ่นนานในความสัมพันธ์ ถึงเวลา take action เขาจะสู้ไม่ถอย จะลุยเข้าหาคุณอย่างไม่หยุดยั้งจนกว่าจะได้ความรักได้หัวใจจากคุณ คนคนนี้มีพลังงานเป็นคนทางไกล คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสาร และได้ทราบข่าว ได้รู้ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณเมื่อไหร่วันไหน การพบเจอกันของคุณและเขากำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขายอมแล้ว ยอมคุณทุกอย่างขอเพียงได้รักจากคุณ ต่อไป แม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Prayer คำอธิษฐาน คนคนนี้มีการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ช่วยให้เขาเอาชนะใจคุณให้ได้ ขอให้เขาได้เดินทางมาหาคุณอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เนี่ยไพ่การเดินทางคนทางไกลกำลังจะเข้าหาคุณ ถึงแม้ กว่าจะเดินทางมาถึงเหนื่อยยากลำบากเหลือเกิน คุณสองคนมีความแตกต่างกันมากๆ ในไพ่เนี้ยเป็นผู้ชายกับนางเงือก เขาอาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา หรือเป็นคนที่มีความแตกต่างในเรื่อง สถานภาพทางสังคม สถานภาพทางการเงิน คนคนนี้กำลังจะเข้าหาคุณ ต่อให้อุปสรรคคลื่นลมแรงเพียงใด ก็ไม่มีอะไรจะขัดขวางเขาได้แล้วในตอนนี้ Solitude ความสันโดษ คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว อยู่ในความเงียบสงบลำพัง แต่เมื่อชีวิตไม่มีคุณ ทำไมหนอ สถานการณ์ที่เคยชอบที่เคยคุ้นเคยในการอยู่คนเดียวลำพัง กลับกลายเป็นความทุกข์ทรมาน ยิ่งเงียบมากเท่าไหร่ หัวใจเขายิ่งเสียงดังมากขึ้นว่าเขารักคุณคิดถึงคุณ โดดเดี่ยวอ้างว้าง ทุกข์ทรมานจิตใจเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณ Relationship ความสัมพันธ์ เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับคุณ เป็นเรื่องที่เขาคิดอยู่ตลอดเวลา ความคิดเนี้ยคิดมาเนิ่นนาน และจินตนาการอย่างยิ่งใหญ่มาก ความสัมพันธ์คุณกับเขาก็จะเหมือนกับความคิดนี่แหละ ทุกอย่างจะถูก take action ตามภาพในความคิด นั่นคือได้อยู่ด้วยกัน ปราสาทราชวังหลังใหญ่โตเลยทีเดียว คนคนนี้มีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมในเรื่องการเงิน จริงจังอย่างมาก อยากจะให้คุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา Adventure การผจญภัย คนคนนี้จะมารับตัวคุณแล้วออกเดินทาง อาจเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางไปประเทศเขาบ้านเมืองเขา เพื่อไปเปิดตัว เพื่อไปทำให้คุณมั่นใจแน่ใจถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังนี้ ไพ่เล่าเรื่องต่อกันอย่างชัดเจน เรือเนี้ยเดินทางเข้ามาหาคุณ เพื่อมารับคุณแล้วก็เดินทางออกไปพร้อมกันกับเขา Possibilities ความเป็นไปได้ คนคนนี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะหวาดกลัว คิดว่าถ้าเป็นรักทางไกลก็ยาก เป็นไปไม่ได้หรอก แต่พอเวลาผ่านไปเนิ่นนาน อะไรก็เป็นได้ทั้งนั้นน่ะ เพราะความทุกข์ทรมานจิตใจของเขา ทำให้เขาต้องคิด ต้องวางแผน ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ และเป็นไปได้อย่างมาก ที่คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาอยากขอบคุณที่คุณเข้าไปสะท้อนจิตวิญญาณเบื้องลึกของเขา ทำให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากตอบแทนคุณด้วยความมั่งคั่ง ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความมั่นคง ในเรื่องความเป็นอยู่ที่ดี สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ สิ่งนี้เป็นไปได้ คุณอาจกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนเมื่อเขาเข้ามา Intermingle ผสมผสาน หรือเข้าด้วยกัน เนี่ยพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่ผ่านบททดสอบแล้วจะได้กลับมารวมตัวกันแล้ว หลังจากที่ผ่านการรอคอยผ่านอุปสรรคอันยากลำบากของชีวิต เมื่อเขากลับมาครั้งนี้คุณสองคนจะเข้ากันได้อย่างดี จากที่เคยขัดแย้งกันเถียงกันทะเลาะกัน ไม่มีอีกแล้ว จะมีแต่ภาษาดอกไม้ที่หอมหวาน จะมีแต่พลังงานที่ดี มีแต่พลังงานความรัก ที่โรแมนติกแสนหวานต่อกัน Sensitivity ความไว ไวต่อความรู้สึกหรืออ่อนไหวง่าย สถานการณ์ตอนนี้ คุณกับเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณได้อย่างลึกซึ้งชัดเจน เวลาเขาคิดถึงคุณ อารมณ์เศร้าหมอง เหงาหัวใจ ถ้าหากเขาร้องไห้ คุณอาจจะมีความไวในการรับรู้ความรู้สึกของเขา คุณอาจดูรายการตลกนั่งขำอยู่ดีๆ จู่ๆร้องไห้ขึ้นมาเลย โดยที่ไม่มีเหตุผล โดยที่ตัวคุณเองก็งงเหมือนกัน นั่นคือพลังงานที่คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่เศร้าหมองทุกข์ระทม คิดมากเรื่องคุณ สะท้อนส่งพลังงานมาถึงคุณ และตอนนี้เขามีความอ่อนไหวในหัวใจอย่างมาก ฟังเพลงเศร้าก็ไม่ได้นะ ฟังเพลงเศร้าแล้วก็คิดถึงคุณร้องไห้ มีแต่ความเหงา มีแต่ความโดดเดี่ยวอ้างว้าง จิตวิญญาณของเขาเปราะบาง เมื่อคิดถึงนึกถึงความรักที่มีต่อคุณ Belief ความเชื่อ หรือไว้วางใจ เจ้านกตัวเนี้ยบินมาเกาะแขนคุณเนี่ย คนทางไกลจะติดต่อสื่อสารกลับมา โปรดจงเชื่อมั่น เพราะนี่คือโชคชะตาที่จักรวาลขีดเขียนเอาไว้แล้ว นกตัวนี้ต่อให้บินไปไกล ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่เพียงใด เขาก็จะต้องบินกลับมา หาผู้เป็นที่รัก หาคนที่เป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขาอย่างแท้จริง ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณ โปรดจงเชื่อ ว่าเขากลับมาด้วยพลังงานที่ดี เขากลับมาเพราะเขาเป็นคู่แท้ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ไว้วางใจความสัมพันธ์นี้ เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากเขากลับมานั่นแปลว่าจักรวาลอนุญาตและปลดปล่อยเขา ปล่อยตัวเขาแล้วจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบ เขาผ่านเกณฑ์แล้ว พลังงานเหมาะสมคู่ควรที่จะได้เคียงข้างครองคู่กับคุณ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ สิบหก หกสิบเอ็ด เก้า สิบสาม สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า เก้าสิบสาม และ สามสิบ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ